โอ้โหกินอะไรจ๊ะ กินอะไรจ๊ะ
โดใจ
เอออุ้ย <laughs> ชนเลย เราจะไปหาดบางชื่น เอ้ยไม่ใช่ บานชื่น หาดบานชื่น
อะไร
อะไรไปเล่นน้ำทะเลไง
ไม่ใช่
เจเจหม่ำไส้กรอกอยู่ เอออลันก็หม่ำไส้กรอกไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาด บานชื่นกัน
แลบลิ้นด้วย ชานชน
ถึงแล้ว
ชานชน
หาดบานชื่นสภ.ไม้รูดจังหวัดตราด
แมงมุมแต่ฉันเธอ
โอ้โห
ว่าดูสู้
เหมือนระยองเลย
น้ำใสอยู่นะ เดี๋ยวโทรถามเขาจอดรถตรงไหน
โอ้โห
ว่ากด Google Map อะค่ะ มาหาดบานชื่น หาดบานชื่น พอถึงตรงนู้นอะ พอเลี้ยวซ้ายไปมันจะมีเดียวให้เลี้ยวขวามานิดนึงค่ะ ตรงเนี้ยก็จะมีร้านเขียนว่าตะวันซีฟู้ดเขาก็จะมีร้านแบบ อาหารตามสั่งแล้วก็มีซุ้มนั่งค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
สะโพกโยกย้าย
หาดบานชื่น
น้ำมันสวยแต่หาดไม่ค่อยสวย
ใช่เพราะว่าเล่นทรายไม่ค่อยมีทรายให้เล่นแต่น้ำน่าเล่น
สบาย
มันใกล้กับ
พี่หน่อยดูสบายจังเลยและอมลูกอมแล้วนอนไป
คนโยกตกอะ เดี๋ยวคนโยกตกอ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวคนโยกลงไปนะหน่อย รับหน่อยนะเดี๋ยวคนโยกลงไป จับเจ๊เบาๆลูก
อ๋อน้องถามว่าหิวนมหรือเปล่า
อ๋อให้นอน
ขอนั่ง
นั่นนะไป ขอนั่ง เอ้าเจ๊เพิ่งขึ้นตะกี้นี่ขอนั่งแล้ว
น้ำ
เขาจะหยิบน้ำ
โอ้ย
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ได้เล
นะ
ย
ได้ยินนิดนึง เฮ้ย
ข้าจะหยิบน้ำแข็งให้นะเจ้
อันนี้ของจีจี จี
เหรอ
จี
ใส่อะไรลงไป
จี
เสน่ห์ไง
สไปกับ
3 วันข้าจะตามหาเจ้าทั้งคู่
ไปไหนแล้ว โอ้ยข้าไม่ลงเลยข้ากลัว
เย้ ไปเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของร่างกาย
มาเที่ยวที่หาดบานชื่น เป็นไงบ้าง น้ำมันขึ้นนะลูก น้ำมันขึ้น แต่น้ำใสเนาะแต่ว่าลงไม่ได้หรอกหน่อย ลงไม่ได้หรอกมันจะสไลด์
กลัวดิ
มันไปทางสไลด์
มันน่ากลัวจริงๆ
ต้องไปเล่นห่วงยางแบบเขานั่นน่ะ ไม่ใช่หน่อยไม่ใช่ต้องเตรียมพร้อมก่อนต้องเตรียมห่วงยางก่อนอย่าเพิ่งลงไปแบบนี้อันตราย ต้องเอาห่วงยางแบบน้องเขาน่ะ ฮะกลัวไหมต้องเอาห่วงยางแบบเขาน่ะ
เจ๊เอาห่วงยางมาใส่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงต้องพร้อมก่อนลูก พี่หน่อยต้องเอาห่วงยางใส่พี่หน่อยก่อนจ้ะ <laughs> ของน้ำทะเล
ลงไหม
ไม่ชอบ เนี่ยเล่นกับพี่เขาน่ะ
พ่อ
โอ้โหไปเห็นรถของเล่นเล่นหน่อยนะคะ
เอ๊ะปล่อยมันไม่ต้องยุ่ง
ของน้องของน้องยืมดูหน่อย
ใครแล้วใครรักแกแล้ว
เอาของเล่นมาเล่นด้วยกัน
ลง ปีปีปี
น้องนั่นรอพี่หน่อยก่อนลูกให้พี่หน่อยลงก่อนพี่หน่อยพูดไม่เอาห่วงยางเหรอเช่าแล้วไปดิ ให้เจ ยืนได้ลูกอ่ะแล้วเกาะห่วงยางไปหาพี่หน่อย <laughs> ยืนถึงใช่ไหม
ตัวน้ำ
ขึ้นมันแรงขึ้นมันแรง
เดี๋ยวมันยังขึ้นไม่ได้ก็จะดิ้นสิ
ไหน
เล่นทรายเหรอลูก
มันกลัว
อ๋อกลัวมันแรงใช่ไหมคลื่นมันแรงใช่ไหมอ๋อเป็นยังไงคลื่นเป็นไงเล่าให้แม่ฟังน้ำเป็นไง
แรง น้ำมันแรงไป
อ๋อแรงไปโอเคเล่นทรายดีกว่า
ตัว
เล่นทรายกับน้องอลันอลันเล่นทรายกับอลันแล้วน้องเขาก็ชื่ออลันนะ <laughs> น้องอลัน <laughs> เราไปเอาในรถดีกว่าเดี๋ยวให้คุณลุงเอาในรถให้
อาลาน
ไม่ปลาไม่ปลาเดี๋ยวโดนพี่ลอยทะเลอ่ะเจ๊ เจ๊ลอยทะเลอ่ะลูก
อะไร
เออทะเล
ว้า ต้อง
เดี๋ยวแม่ไปเอาที่ตักทรายให้นะคุณลุงไม่รับสาย
อุ้ย
โอ
ห้อ้งน้ำมา ไปล้าง
น้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วย โอ้พี่ตักน้ำให้ขอบคุณครับด้วย โอ้โห เอาน้ำมาเทน้ำมาเท โอ้โหน้องอะไรเอารถตัวเองมาให้ รถน้องอลัน ขอพี่ขอ
ได้ ให้พี่เลย
รับ รับหนูรับ
ได้ ได้เดี๋ยวเอาให้ ได้ค่ะ เที่ยวอะไรลูก ขายเท่าไหร่คะแว่นตา อ๋อแว่นดำน้ำเอาอะไร
แล้วเอานี่ไหมเนี่ย อันนี้เอาไหม เนี่ย ให้พี่กี่
เดี๋ยวให้พี่หน่อยมารับน้องน้องรอก่อนน้องรอก่อนน้องรอก่อนเดี๋ยวพี่หน่อยมารับน้อง เดี๋ยวพี่หน่อยมารับน้องนะน้องรอก่อนน้องรอบนนี้ก่อนเดี๋ยวพี่หน่อยมาอุ้มให้เจ๊อยู่ตรงนั้นไปก่อน น้องอลันเอาสีขาวนะน้องอลันขี่ม้านะ ไม่เอาน้องไม่เอาหรองั้นให้เจ้เล่นงั้นพี่หน่อยรับอย่างเดียวพี่หน่อยมาอุ้มเนี่ยดูพี่เขาเล่นเนี่ยพี่เขาใส่ห่วงยาง ไม่เป็นไรปล่อยทั้งนั้นให้พี่เขาจับไปให้ก็ได้ <laughs> มันแรง
ไปไกล
เอา โอ้โหดูน้ำแรงมาก ไปเล่นน้ำทะเลสนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกไหม กินเป็นไฟ อร่อยไหมครับ คิดถึงป๊าป๊าไหมคิดถึงไหม พรุ่งนี้เจอกันนะป๊าป๊า อารันมาเที่ยวสนุกไหม
กดปุ่ม กดปุ่ม
ครับกดปุ่มกดปุ่มอ่ะกดปุ่มอ่ะแม่กดปุ่มนะ1 2 3ยิ้มดิยิ้มแล้วกดปุ่ม เออให้แม่กดถ่ายยิ้มยิ้ม1 2 3ยิ้ม น่ารัก